โนไฟโม
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาดูพระของหลวงหลวงนาครับผม นี่ครับแกกำลังนั่งซองอยู่ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าแกมีพระอะไรบ้างครับ นี่ครับของดีเมืองสุรินทร์ครับผม คลิปนี้ผมก็อยู่ที่บ้านอยู่ครับอยู่ที่สุรินทร์ครับ
ไปอีกไหม
เดี๋ยวมาชมทีละองค์ครับผม
อาจารย์
องค์นี้เป็นหลวงพ่ออะไรครับตรงนี้
ผู้ดุล ผมรุ่นแรก
เนื้อผงรุ่นแรกหลวงปู่ดุล
กำ กำแพงแสน
อ๋อรุ่นกำแพงแสน นี่ครับ พระผงกำแพงแสนหลวงปู่ดุลครับผม
ควายตกราง
จะมีอยู่หลายเนื้อ
แม่
เนื้อแดงเนื้อช็อกโกแลต
แม่
ในหลายหลายเนื้ออันนี้เนื้ออันนี้เนื้อ
เนื้อขาว
ควายจะขวิด
ขาว
หรือจะเป็นเนื้อขาวครับ
ผม ควายจะขวิด
ในองค์นี้ครับผม
อันนี้กายทิพย์
พ่อพ่อพ่อบอกว่ามันไม่ขวิดหรอกเมื่อกี้มันขวิด
ปีปีสองหนึ่ง
นี่รุ่นกายเทพครับผม
แม่อย่าไปใกล้มันนะมันตกมัน
จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
หลังหลวงพ่อพระชี
อ๋อหลังหลวงพ่อพระชีประมาณกี่ปี
ไอ้นั้นเป็นพระประจำจังหวัด
อ๋อ กายทิพย์
อ้าวแม่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อนกล้องไม่ค่อยชัด อ่ะวางนี่แหละไม่ย้อนแสง
อืม
มีแก้วบ่แก้วแก้วมาใส่กินน้ำส้มแล้ว
พ่อบอกมันไม่ผิดหรอกมันไม่ผิดหรอก
มีแก้วบ่ แก้วในบ้านย่าน่ะ
นี่ครับกายทิพย์
กูไปมาไหมถ่ายพ่อถ่ายเฉยเลย
แก้วมาใส่น้ำส้มกินแล้ว
ถ้าขอเช่าเขาปล่อยไหมครับน้าปล่อยไหมถ้า
เออ
ไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อย
อ๋อยังไม่ปล่อย
ให้
<laughs> ในองค์นี้ครับ
ช่วยติชมกันได้
ในองค์นี้ รุ่นแรกว่ะ
ครับ รุ่นแรกศูนย์แปดติดสร้าง
สองห้าศูนย์แปดรุ่นแรกครับหลวงปู่ดุล ณสิทธิ์สร้างครับผม นี่ครับแท้เดิมเดิมครับผม
แกมาแก้วมาใส่น้ำส้มให้ย่าหน่อยเร็ว
แม่
ท่าน
แม่ดู
พิสารมุรศาสตร์สาธร
แก้วใสข้างในบ้านอ่ะ
แม่
เป็นคนสร้างถวาย
พอถูไปทายจะหึง
ใครสร้างครับ
พิสารมุรศาสตร์สาธร
เนี่ย
อ๋อพี่สาร
เหรอ
อืมปลัดอดีตปลัดกระทรวงอดีต
มันไม่ให้ผมถ่ายอ่ะมันปิด
เข้าใจผิดหนูเหรอ
รัฐมนตรีมหาดไทย
อ๋อเดี๋ยวครับ
เมื่อกี้แค่เดินไปนิดเดียว
แม่พี่ไปเอาแก้วมาแล้ว
เดี๋ยวรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นคนจะสร้าง
อันนี้ได้ปะเนี่ย
อืม
แก้ว
แก้วอีหยังอ่ะ
แก้วขนม
ของน้องแม่ที่แก้วใด
เนี่ยของดีแกยังเยอะเลยอีกเพียบครับยังได้เอามาครับผม
ลงน้ำแข็งให้ผมหน่อย
บอย
แบบ layer custom
อยู่ที่บ้านเป็นเป็นตู้เลย
บอยเดี๋ยวจะเพิ่มเอาให้ยาก่อน
อืม
เดี๋ยววันไหนไม่ว่างเดี๋ยวไปถ่ายให้ชมครับ
ทำไมไม่ซื้อโค้กโค้กได้เยอะกว่า
เด็ก
แต่ช่วงนี้
แม่อยากจะตีนิดหน่อยกินที่หลัง
สงสัยไม่ได้ถ่ายครับวันนี้เพราะว่าจะกลับแล้วเดินทางกลับเย็นนี้ครับ นี่ครับพระผงกำแพงแสนครับ
เออ
เนื้อสีขาวครับผม
ป้อนหญ้าแบบ layer custom
น้ำแดงไงมันมีไปแล้ว
นี่ก็รุ่นแรกครับผม ปีศูนย์แปดครับสองห้าศูนย์แปดรุ่นแรก
แก้มเนี่ย
อืม
จานเลยเราหยิบกินเอง
อันนี้สองหนึ่ง
นี่ก็กายทิพย์ครับ
เอาเอาเอามาถ่ายไว้
กายทิพย์ปีสองหนึ่งครับผม นี่ครับของดีเมืองสุรินทร์ครับผม
อืม
นี่ครับเป็นชุดของหลวงปู่ดุลทั้งสามองค์ครับนี่ครับ
เป็น
เป็นที่เด็ด
เป็นพระอรหันต์
เป็นพระยอดนิยมของท่านทั้งสามองค์เลยครับผม
พระอรหันต์ประจำจังหวัดสุรินทร์
อ๋อเป็นพระอรหันต์ประจำจังหวัด